ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปู่แจ่มนะครับ FC ครับผม ครับมาตามแนวทางเช่นเคยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
มาบ้านนี้เลย
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเมื่อกี้ปู่มาโชว์ตัวเลขนะครับ FC ครับผมแต่ยังไม่ได้ความฝันหรอกอ้าวปรากฏว่าโอ้โหตรงกับทะเบียนรถแอดมินเลยครับ FC ครับผม ตรงกันเป๊ะเลยนะฮะเอ้าปู่เอามาจากไหนนะฮะทำไมมันตรงกันขนาดนี้นะครับใจขึ้นเลยนะครับ FC ครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามแนวทางของปู่ดีกว่านะฮะมีที่มาที่ไปยังไงครับสำหรับแนวทางตัวนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
นี่
อ่า
คือ
นมัสการค่ะปู
นมัสการปู่
ครับ
่
ครับ
เจริญเจริญเจริญ
ถูกอะไรเลี้ยงงวดเลี้ยงงวดครับปู่
ปู่มาอยู่ใหม่ๆน่ะถือดูบ่ค่ะ
ถึกดูเทียนงอนได้หรอก
เลี้ยงหัวเลยบ่
โอ
ถ้าบ่
้
ปู่
มีผู้รู้จักเด้บ่บอกเด้
ครับ
อ่ะ
หมู่เขามาอันจังหันนี่เด้
ไม่ข่อยบ่ใครบอกไม่รักมันนี่ตัว ตอนคนซาคนลือว่านั่นก็
อืม
มันจะมาเริ่มหลังมานี่เริ่มข่อยเขียนที่ดินนี่บอกพวกเจ้ามัน
ครับ
ครับ
ก็เริ่มมันงวดสุดท้ายคือ17เนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
กันมาก บ่ไกลเลย ไปเลยหรอก
อืม แต่ถ้าเกิดได้เข้างวดหนึ่งนี่คือเข้ายาวเหรอครับปู่
ถ้าได้เข้าหรอก เรื่อยๆแล้วเนี่ย
โอ
ขออนุญาตเรียกครับอื้ ม
มันบ่ยังบ่ทันเขายังว่าอยู่เลยจังว่าได้
ครับ เอาแนวทางนี้ได้มายังไงครับปู่ฝันเหรอครับ
โอ้ยเนาะคนป่วยเนาะถ้ากว่าฝันถ้ากว่า
ครับ
เชี่ยกู
อืม
เขาเรียกว่าใส่ว่ารถดอก
เออ
คือว่าออกเลยนะ
อืม ครับ
โอ้เอาเลขมาส่งเลย แบบที่ว่าเครื่องรับเครื่องตื่น
มาเอง คือมาเองเลยบอกปู่
แต่ว่าคิดของตื่นมาเอากูก็มักเลขตัวนี้จังซี่นะ
โอ
โอ้แต่ละโป่
ทำนั่งนี่นะ
้
งเลย
ฮะ
ครับ
คิดยังไงโป่งยำนั่น
อันโป่งนี่มันสิคือตะกอนบ่น้อนะหลังมัน
ครับผม
ตะกอนนี่ห้วย เพื่อได้เว้าสู่ฟังนั่นก็ไปแล้วก็ได้รถเด้
อืม
อืม
ถ้าได้ฝันนี่เป๊ะเลยอย่างนี้นะครับปู่
ไปงวด ได้งวด8ยังบ่เลขบ่ดังบ่มีมันจ้ะ
ครับ
คิดอยากไปซื้อไว้ซื้อเลย
อื
อืม
มันเป็นจังไดเป็นไง
ม คือแนวทางตัวเลขนี่
บัก 58ผ่านมาแม่นบ่
ครับ
ครับ
เลขมันไปเต็มอยู่59
ครับ
อืมครับ
หลังมาปึ๊บ ว่า58 9เครื่องคา
ครับ
เขาบอกเครื่องคาเลย
ครับ
ครับผม
แต่ดีใส่มันหมดเหรอ
ครับ
ครับ
เขากวนครับ ดักเก้าซีนวะ
ครับ
49 93 39นี่ ยากแล้ววันนี้ยากแล้ว
อืม
มันดังมาก คือใจบุญนั่นแล้วก็เพิ่งมาจากนี่
ครับผม
บาทนี้แล้วก็มาแล้วก็บอกเธอวันนี่
อืม
มีอะไรบ่เงินซื้อกันซื้อเก่าไว้เด้อว่าซั่น
โอ้บอกมีหลายบอกเงินเลยครับ
อืม
โอ้ยมันท่วมกันนี่เขาก็มาบอกที่เราว่า
ครับ
โอ้ยมันเหล็กท่วมกับทางอื่นนี่ซื้อได้บ่ซั่นดอก
ครับ
ครับ
ส่งยากกว่าละซั่นดอกถ้าว่าซื้อเบียดๆเด้อ
อืม ครับ ส่วนแนวทางของปู่เนี่ยคือเป็นนิมิตฝันใช่ไหมฮะมันตรงกับทะเบียนรถเลยนะครับทะเบียนรถผมเลยสามตัวเลยนะครับปู่
มันเพิ่นบ่ได้เสื่องฝันนี่นะ
ครึ่งหลับครึ่งตื่นอย่างนี้แหละครับปู่
มาคิดเอารถนะมันเอ้กูคือมักจังซี่นะ
โอ้ โอ
ก็เขียนไว้รถนะ
้
คือมักเป็นจังซี่
คือจำเลยเขียนใส่ดินไว้ เขียนใส่กระดินไว้
เขียนใส่กระดาษไว้
เขียนใส่กระดาษไว้
ครับ
ก็สิมักกันแต่เลขมา ท่วมกันก็สิ บ่เอาเลยจ้ะ
โอ
ให้เขาเจ้ารวยซะกี่หน้าทำนองกันนะ
้
โอ้ครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่แม่นมันออกกับให้ข้าเจ้ารวยซะ
ให้เขาเจ้ารวยซะ
ถ้าแม่นบ่น่าก็ถือของเฮาเต็ม
เขาเจ้ามากินท่านน้ำคือเก่าแม่นว่าซั่น
โอ
โอ้ค้รับ
ครับก็คือ
ค่ะปูแหงกำลังสร้างกำแพงตอนนี้
บอกญาติโยมอย่างนี้นะปู่เนาะ
ปูกำลังสร้างกำแพงครับพี่น้อง
สังแพงละ
กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์วัด
แม่น ไทบ้านถือเขาก็มาซอยคือเขา
เพราะว่าแถวนี้น้องเจ้าคนไปคนมาเขาทั้งหลังวัดกับเขาง่ายจังซี่นะปูเพิ่นเลยอยากกันนั่นไว้จักหน่อย
ปีใหม่เขาเจ้าเฮ็
กำแพงไม้ไผ่บ่ปู
ดตัวเงินมาถวายส่วนตัวได้เงินเขาพันกว่าสิเกือบหมื่นนั่นล่ะ
อื ม
ครับ
เขานำเขาเจ้า
อืม
3,000
ครับ
อืม
เหรียญพวกเจ้า เก็บไว้แต่สร้างเด้อเนาะ
สร้างกำแพงเนาะปู่เนาะ
อืม
ตามมาแท้ใส่เพียร
โอ
เพิ่นกำลังสร้างกำแพง
้
แต่ว่าห้ามไปซื้อเรากิน
ครับพี่น้อง
ครับ
บ่มักนำนั่นดอก
อืมปูก็บ่ค่อยถือเงินไว้เนาะ
อืม
บ่ค่อยถือเงินครับเพิ่น
ได้มาปูก็ฝาก
ในวันที่อัน25 26กันกุมภาพันธ์นี่ เป็นผ้าป่า
โอ้
ครับ
ค่ะ
เป็นบุญว่าง่ายแล้วบุญรถ
วัดเราเนี่ยนะครับปู่
เดือน25
แต่แห่งบ่
อืม
26
เออคือเลือก
ครับ
เพราะผู้ยาวนี่เขาเจ้าว่ามักเออคือเลือกกัน
โอ้ครับผม
อืม
แบบว่า ตั้งต้นเงินให้เพิ่นก็ไปสวดแล้วมาถวายก็ แล้วเลยนะ
ค่ะ
อืมเฮ็ดง่ายๆ
อืมครับ
เขาเจ้าเขียนยังไง
ปู่ย่าอยู่นี่บ่มักเอิกกระเล็บ
มารวมบุญได้ FC ก็ได้วันที่เท่าใดก่อนค่ะ
ผู้เราในบ้านพุ่นละ วันที่25อยู่ในบ้านวันที่26มาถวายนี้
อ
ครับผมื
ม
บ่เอาน้ำเขาเจ้าหรอกมันก็เจ้าไว้แต่สร้างวัดนะ
ไปสร้างกำแพง
อืม
อืม
เพิ่นกำลังสร้างกำแพงครับพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายได้แอดจะพาไปย่างไปเบิ่ง
ยังหลายเนาะปูเนาะกำแพงก็ได้
เนี่ยสำคัญตัวโดม มุ่งพาใหญ่เนี่ย
ครับ
อืม
ที่ละเงิน 2-3 หมื่นเศร้าจะไปตั้งถ้าเป็นแสนน่ะเอาเลยว่างโครงการไว้ลงพวกเจ้า
ว่าหลักแสนละปูอัน
โด
บักใหญ่นึงเนาะ
มครอบหลวงปู่ใหญ่ครับพี่น้อง
อืมแม่น
ครับ แล้วมันสิใส่ต้นเหล็กกันมาล่ะ
ครับ
ครับผม
ต้นเหล็กก็สิบ่ว่าเงิน 2-3 หมื่นได้สิไป
บ่พอบ่พอ
เอากำแพงก้อนนั่นดอก
อืม ครับครับ
ขึ้นคันขึ้นโค้งนั่นโอ้ย 200,000 บ่อยู่ดอกนั่น
โดมนี่ถ้ามีเงินแสนน่ะต้องค่อย
บ่อยู่
ตัวใดก็แน่โอ้ปอ
ครับตัวเลขมีตัวไหนบ้างครับปู่แนวทาง
จดไว้ก่อน
078ที่ผมจำได้ ตรงกับทะเบียนรถเลย
078บ่ปู
ปูเพิ่นเขียนไว้พี่น้อง
40นะ40 04
493
04กับ93
ตัวใดแน่จ้ะเนี่ย
มี078
จ้ะ
04โอ้เลขตัวนี้93อีกแล้วพี่น้อง
เออโอ้ตัวนี้แบบมาแรงมากครับสำหรับแนวทางตัวนี้
พี่
ครับ
มาแรง
93 ตัวใดอีก
แรงมากโทษกันหลายสาย
93
93
93
ตัวใด
3ตัว
ฮะ
078 0493
เขี
ตัวนี้
ครับพี่น้องแม่น
ยนไว้แต่ แรกๆนี่เนี่ย
ครับผม
ตัวบัก
อืม
0493พอดีเลขมาหลายสายมากก็ว่าสิว่าเขียนนี่ว่าจะโดดที
เลข 93 นี่
โอ้
เลข93นี่สิไปจูงงัวมาไปถ่ายได้พี่น้อง
ก็บ่ได้ 63ไว้ตั้งแน่เนาะ
แม่น63 กลับหัว
กัน
กลับหัวไปด้วยครับ
ไปนำ
63
กันเขาเอิ้นกัน
63
กันไว้
หาก ต้องสิไปจูงงัวมาไปถ่ายแล้วล่ะพี่น้องเลขตัวนี้
จานแหล่จัดหนักบ่
บ่ <laughs> มัก
มักนะ
แม่น
อืม
ความมัก
อืม
มักหลายครับพี่น้อง 93
เสียนิรนามได้193นะเสียนิรนาม
อืม โอ้ 93ดังเนาะค่ะ
เออ
ของ
93
งวดนี้
ผมผัดเป็น793
เออ โอ้ตรงกันหลายสำนักหลาย
793ครับพี่น้อง
โอ้หลาย
อาจารย์
ที่ทุกท่าน
ครับผม
ตัวเดียวกัน
ครับ
ข่อยเขียนไว้ตั้งแต่บ่ทันดังมาก มันมาโหสิเศร้าๆกัน
เอาอันเบิกทราบก็ได้ 193ฝันว่าเอาโทรศัพท์แฟนน่ะถิ่มลงน้ำ
นะ นี่เราจะไปหาซื้อ
ครับท่าน
ถ่าย 139 ว่าไงโอปอ
ลอตเตอรี่มื้อนี่ตั้งใจไว้
ครับ
139ท้ายโทรศัพท์ผม
078 0493ครับพี่น้อง FC ตัวเลขแนวทางของหลวงปู่เพิ่นกำลังสั่งวัดสั่งว่าครับพี่น้อง FC ทุกท่านกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์กำแพง เพื่อ น้องเจ้าคนจากย่างเขากับเขาซื่อๆจังซี่นะบ่ได้เข้าประตูหน้าครับพี่น้องเข้าประตูข้างเข้าประตูหลัง หลวงปู่เพิ่นอยู่ผู้เดียว
บ่แม่นมีหัว
อันตรายนำ
บ่แม่นมีกำแพง
ห่วย คำหนึ่งว่ามันแบกไม่คาว่ามา
นั่น
อืม ทำอะไรครับปู่
ถามว่ามายังว่าจุดธูปให้อ้ายว่าซั่น อ้ายย่างแล้ว ไปไล่เปิดไฟมันพึมพำหรอ
ครับ
ออกนี้จากวัดเด้อฟ้าออกนี้
อืม อ
โอ้โจรผู้ร้าย
ืมมีหลายรูปแบบเนาะปู่เนาะ
เข้ามา
ไม่
มากวนปู่
เขาเผลอไว้เด้เขาใกล้ว่าได้เด้
แม่
ครับผม
เขาถอยออกอยู่
ปู่เพิ่นก็เลยอยากให้มีกำแพงจักหน่อยครับพี่น้อง
อืม
FC ทุกท่านเอาง่ายๆว่าอันตรายสมัยนี้เนาะ
อืม ครับ
ตัวเลขแนวทางกับ078 0493ครับพี่น้องตรงจิตตรงใจแฟนคลับบ่
คือ คือจะมาในแบบ อยากเขียนอย่างนี้เลยใช่ไหมครับปู่หมายถึงตัวเลขเนี่ยครับผม
แค่นั้นแหละ
คือชอบไปเลยใช่ไหมครับแนวทางของปู่เนี่ยครับผม อืมที่จำได้
ปูมา
ถ้าสิฝันมันนั่นถ้าเอาความฝันนี่แปลว่าได้
เลยใช่ไหม ครับ
มือ
อืม
ปู่เราฝันเลย
นั่นเปื่อยหลาย
ครับ
โอ้ป่วยปู่ป่วย
รถปิกอัพเออจังสีลาแฮงมีขี้ตมติด
อื
เออ
ม
มันสิว่าขอนอนที่นี้ไ
ครับ
อืม
ปขอน้ำพวกในบ้านเด้อ
ครับ
จังค่อยว่านอนบ่ห่วงดอก
อืม
พอดีผู้หญิงสองคนผู้เฒ่าดอก
ครับ
กำเงินใบสิบใบสิบก็ห่อน
ฝันใช่ไหมปู่
อันนี้ฝันเนี่ย
อ่า
ครับ
กำมันกำทักขวบที่ว่าได้กำบางที่
ครับ
ก็
อืม
ข่อยบ่เอาเจ้านอนแล้วเช้าเจ้าค่อยไปให้พยาบาล
โอ้ ครับ
ว่าที่ทับบัวน้ำ
อืม
จับยัดใส่ยามข่อยใบสิบ
ใบสิบ
อืม
อืม
ไปสิบ
งวดนี้บ่ปู่
งวดนี้ครับปู่
ก็ฝัน
เอาอย่าลืมเลยล่ะ
ครับผม
บัดนี้ผู้หญิงคนหนึ่งกำเหรียญจักเหรียญยังกำจังซี่ละมันอยากสัญญามาอยากทำบุญนำเหมือนท่าน
เออ
ก็ท่านป่วยตอนนั้น
ครับ
กำลังเพี้ยอยู่นี่
อืม
คือแปลบ่เป็น
โอ้ยมันกะ
10ตัวเดียว
10เอามือกำกะหา
นี่
105ล่ะครับปู่
เก้าหาสิก็ได้กำให้พระเนาะ
เออ
กับพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
เออ
พิจารณาเอา
ถ้ามันให้ตี47นี่ไป
ฮะเอ้า
ตีได้47เลยนี่
ทำไมมันมาที่นี่มาที่ไปยังไงครับปู่ทำไมถึงตี
ปูแล้วตี
เอาผู้หญิงกับ
47
47
ผู้หญิงเป็นสี่นะก็ข่อยเป็นผ้าข่อยเป็นเจ็ดดิเนี่ย
โอ
ผู้เจ็ดกับแปดสินะ
้เป็น47นะครับ
47เขียนให้น้ำนะ
แต่ว่าแห่งสิว่า
47กับ10เนี่ยปูแบ่ง10 เนาะ
มันสิ 47 นี่ยันว่าได้อยู่
อืมครับ
ดังบ่ปู
มันมาเลขก็เจ้าเด้
เนาะเขามาแต่ว่าเบิกทราบว่า 10เนี่ยปูขันแนวนี้
17 มกราคม 2566ครับพี่น้องตัวเลขแนวทางนี้จะแดง
นะ
แบ่ง 10เนาะ
104 7
1078
10 เนี่ย
510
93
510
47
510
เขามือกำ
แม่นอยู่ค่ะ
เออ
ควบ
เดี๋
ใช่ปู่
นะว่าได้กำไง
ครับ
ยวเพิ่มดีกว่าไม่แต่ว่า
อาจเป็น 510
ลำลำรวยๆกันสุดๆทุกคนเลยพี่น้อง
510 น่ะ
510 จันแหละ
เด้อ
จานแดง 510ด้วย
ฮะ
510ด้วยครับ
510บ่
ครับเอามาดูครับ
ยันไหมยันเจนี่เห็นน้ำเนี่ย
คันตัวนี้
ครับ
เนาะ
510มีเพิ่มนะครับผม
อันตัวนี้มากน้ำอยู่ค่ะ510
อันนี้เป็นเลขนิมิตฝันนะครับปู่
นั่นนี่ฝัน
ครับ510เนี่ยนะครับ ส่วน 078นี่คือเลขที่ชอบ
ถ้า ฝันเขาจะมาเอาว่าพี่ฟังแบบนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม ครับ
แต่ป่วยนั่น
ครับผม
เขาจะมา เขาไปอยู่น้ำ
เอามือกำเนาะ
เขาจะเอาไปอยู่ด้วย
ปูเพิ่นป่วยครับพี่น้อง
เอามือกำ
เพิ่น
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ FC ครับผมก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับปู่แจ่มนะฮะปู่แจ่ม นะครับผมแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ